วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภท โรงเรียนพี่เลี้ยง การพัฒนาและเพิ่มศักยภาพบุคลากรทางการศึกษาด้วย3x2ช Model ความสำคัญของนวัตกรรม สื่อการเรียนการสอนเป็นเครื่องมือช่วยสอนที่สำคัญอย่างหนึ่งในกระบวนการเรียนรู้ การเลือกใช้สื่อที่มีอยู่หลากหลายได้อย่างเหมาะสม จะช่วยให้ผู้เรียนสามารถเข้าใจเนื้อหาความรู้ที่ผู้สอนต้องการสื่อได้รวดเร็วและดียิ่งขึ้น ซึ่งจะส่งผลต่อการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ของโรงเรียนเกาะคาปริยัติศึกษาดีขึ้น โรงเรียนเกาะคาวิทยาคมได้นำโมเดล 3x2ช มาพัฒนาบุคลากรทางการศึกษา เพื่อพัฒนาและเพิ่มศักยภาพให้กับครูบุคลากรทางการศึกษา ในการนำไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน และส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้น ทางผู้ดูแลและรับผิดชอบโครงการนี้ จึงได้นำโมเดล 3x2ช มาพัฒนาครูบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนเกาะคาปริยัติศึกษา ผ่านโครงการพัฒนาสื่อเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีทางไกล DLIT DLTV เพื่อให้ครูมีการพัฒนาและใช้สื่อที่มีความหลากหลาย และมีความเหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน 1. เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียนเกาะคาปริยัติศึกษา แผนกสามัญศึกษา 2. เพื่อส่งเสริมให้ครูสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอน ขั้นตอนการดำเนินงาน ขั้นตอนการพัฒนาและเพิ่มศักยภาพของบุคลากรทางการศึกษาด้วย 3x2ช Model เป็นรูปแบบขั้นตอนในการพัฒนาและเพิ่มศักยภาพของบุคลากรทางการศึกษา เพื่อพัฒนาสื่อนวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ โดยมีผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดดังต่อไปนี้ ผู้บริหารมีหน้าที่เชียร์ให้ครูหรือบุคลากรได้พัฒนาตนเอง และชื่นชมครูหรือบุคลากรที่มีการพัฒนาตนเอง โดยผ่านกิจกรรมและกระบวนการต่างๆ เช่น ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC วงจรบริหารงานคุณภาพ PDCA การบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน SBM การเรียนรู้โดยใช้วิจัยเป็นฐาน RBL เป็นต้น ครูมีหน้าที่โชว์ คือนำผลงาน สื่อ หรือนวัตกรรม ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน หรือจัดกิจกรรมให้กับนักเรียน จากนั้นนำผลลัพธ์ที่ได้มาแชร์ให้บุคคลอื่น ๆ ที่สนใจ โดยผ่านกิจกรรมและกระบวนการต่าง ๆ เช่น PAOR CAR R&D เป็นต้น นักเรียนมีหน้าที่ใช้สื่อหรือนวัตกรรมที่ครูได้สร้างหรือพัฒนา ผ่านกระบวนการเรียนรู้ต่าง ๆ เช่น Active Learning Problem Based Learning Project Based Learning เป็นต้น ผู้สอนจัดการเรียนการสอนให้จนเกิดผลลัพธ์ว่านักเรียนชอบใช้สื่อหรือนวัตกรรมที่ครูได้สร้างหรือพัฒนาจนเกิดทักษะ 3R8C ซึ่งเป็นทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ขั้นตอนการดำเนินงาน 1. โดยทางโรงเรียนเกาะคาวิทยาคม เข้าร่วมกิจกรรมการประชุมวางแผนและวิเคราะห์ผลการดำเนินงานของโรงเรียนพระปริยัติธรรม แผนกสามัญศึกษา โครงการการพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยเทคโนโลยีการศึกษาทางไกล DLIT และ DLTV สำหรับโรงเรียนพระปริยัติธรรม แผนกสามัญศึกษา โดยผู้บริหารได้มีการเชียร์จัดให้มีการสำรวจสภาพปัญหาของโรงเรียนเกาะคาปริยัติศึกษา โดยผ่านกิจกรรมการแลกเปลี่ยนชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ครูผู้รับผิดชอบได้โชว์หรือนำเสนอแนวทางการแก้ปัญหาที่ได้จากกิจกรรมการแลกเปลี่ยนชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC โดยใช้การพัฒนาและเพิ่มศักยภาพบุคลากรทางการศึกษาด้วย 3x2ช Model 2. จัดกิจกรรมอบรมการพัฒนาสื่อเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีทางไกล DLIT DLTV ในวันที่ 10 ถึง 11 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 ให้ครูที่มีความรู้ความสามารถในการพัฒนาสื่อ แชร์ หรือจัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาสื่อโดยใช้โปรแกรม Canva for Education ในการพัฒนาสื่อประเภทต่างๆ เช่น งานนำเสนอ วิดีโอ ใบงาน ใบความรู้ การ์ดเกม ให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนเกาะคาปริยัติศึกษา 3. ครูผู้สอนพัฒนาสื่อที่ใช้ประกอบการเรียนการสอน และนำไปจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนในรายวิชาที่ตนเองรับผิดชอบ 4. นักเรียนใช้สื่อที่ครูจัดทำขึ้นในการเรียนรู้ และสื่อการเรียนการสอนที่มีองค์ประกอบดี ครอบคลุมเนื้อหาสาระ ใช้ภาษาถูกต้องเหมาะสม มีการใช้ภาพในการสื่อสาร และมีสีสัน จะส่งผลให้นักเรียนชอบ และเกิดทัศนคติที่ดีต่อรายวิชานั้น สามารถนำความรู้ไปสร้างสรรค์ผลงานที่มีประโยชน์ต่อไปได้ 5. การนิเทศติดตามการพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยเทคโนโลยีทางไกล DLIT DLTV ของโรงเรียนพระปริยัติธรรม แผนกสามัญศึกษาในจังหวัดลำปาง ผู้บริหารโรงเรียนเกาะคาวิทยาคม และคณะกรรมการ ได้ชื่นชม เข้านิเทศติดตาม และให้กำลังใจครู ผู้สอนโรงเรียนเกาะคาปริยัติศึกษา ในการพัฒนาสื่อนวัตกรรมการเรียนรู้ เพื่อใช้ในสภาวะการการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา หรือโควิด-19 ผลการดำเนินกิจกรรม การพัฒนาสื่อเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ การจัดการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีทางไกล DLIT DLTV สำหรับโรงเรียนเกาะคาปริยัติศึกษา ผลการประเมินความพึงพอใจในภาพรวม มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 4.86 อยู่ในระดับมากที่สุด จากการสอบถามผู้เข้าร่วมกิจกรรม อบรมการพัฒนาสื่อเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ การจัดการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีทางไกล DLIT DLTV สำหรับโรงเรียนเกาะคาปริยัติศึกษา ได้รับข้อเสนอแนะในการอบรม ให้มีการจัดการอบรมเพิ่มเติมต่อไป บอกถึงเทคนิควิธีการใช้แคนวาในการสร้างสื่อและนวัตกรรมอื่น ๆ เรื่องที่อยากให้จัดอบรมแลกเปลี่ยนในครั้งถัดไปคือ การพัฒนาสื่อ AR Augmented Reality และเทคนิคการทำแบบเรียนให้สนุก ประโยชน์ที่ได้รับ ครูมีความรู้ความสามารถในการพัฒนาสื่อเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยี DLIT DLTV สื่อการสอนออนไลน์ที่ครูจัดทำขึ้น สามารถเรียนได้ทุกที่ ทุกเวลา และบนเครื่องมือทุกชนิด ได้แก่ โทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต และคอมพิวเตอร์ บทเรียนที่ได้รับ จากการจัดโครงการพัฒนาสื่อเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีทางไกล DLIT DLTV ทำให้ครูผู้สอนของโรงเรียนเกาะคาปริยัติศึกษา สามารถนำความรู้ที่ได้จากการอบรมเชิงปฏิบัติการ มาพัฒนาสื่อประเภทต่างๆ ผ่าน Canva for Education เช่น การ์ดเกม บิงโก ใบงาน ใบความรู้ งานนำเสนอ และวิดีโอได้ และสามารถนำสื่อที่ได้จากการพัฒนาไปใช้ประกอบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับผู้เรียนในช่วงสถานการณ์ที่ไม่ปกติ เกิดโรคระบาดไวรัสโคโรนา โควิด-19 จึงได้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ และ on hand เพื่อเป็นการแก้ปัญหาให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ การเผยแพร่ การได้รับการยอมรับ รางวัลที่ได้ นวัตกรรม 3x2 ช Model ได้นำมาพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนเกาะคาวิทยาคม ซึ่งจะมีกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครูในการพัฒนารูปแบบ วิธีการ และสื่อ ในการจัดการเรียนรู้ในทุกๆวันอังคารและวันพฤหัสบดี หลังเลิกเรียน หรือหลังเวลา 16.00 น.เป็นต้นไป จากตัวอย่างการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการพัฒนาสื่อการเรียนการสอนข้างต้น นำไปสู่การนำสื่อไปใช้ในการเรียนการสอนให้กับนักเรียน ส่งผลให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับรางวัลจากการสร้างและพัฒนาสื่อเพื่อใช้ประกอบการเรียนการสอนดังนี้ เพื่อพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาและแหล่งเรียนรู้ยุคใหม่ ครูผู้สอนและบุคลากรทางการศึกษา จึงเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริม สนับสนุน พัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพ ซึ่งครูจำเป็นต้องได้รับการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ เพื่อให้เป็นผู้มีวิสัยทัศน์ รอบรู้ในเนื้อหาสาระที่จะจัดการเรียนการสอน